สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับคุณครูไก่นะคะ วันนี้วันอังคารที่ แปด กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ วันนี้คุณครูไก่ก็มาเปิดห้องเรียนของเราเหมือนเดิมนะคะ เอาละ เปิดในวันนี้ มีข่าวดีจะบอกด้วย วันนี้จะขึ้นมาตราตัวสะกดแม่สุดท้ายคือแม่กด โอ้โห แต่ว่าเด็กๆจะเพิ่งท้อนะลูก เพราะว่าคำในมาตราตัวสะกดนะคะ แม่กดเนี่ยที่ไม่ตรงตามมาตราเนี่ย โอ้โห หลายตัวพยัญชนะมาก แต่ครูไก่เชื่อว่าลูกๆของครูไก่ทุกคนเก่งอยู่แล้วสามารถจำได้นะคะ อ้าวมาดูกันเลยนะคะ มาตราตัวสะกดแม่กดนะคะ แม่กดคำที่สะกดตรงตามมาตรานะคะ ก็คือตัวดอนะคะ ดอเด็กนะคะ และไม่ตรงตามมาตรา โอ้โห จอของครูไก่ เก็บไม่หมดเลยนะคะ เก็บไม่หมดเลย อีกสิบห้าตัว อีกสิบห้าตัวมาดูมีตัวอะไรบ้าง ตัวจอนะคะ ตัวชอ ตัวซอ ตัวดอชฎา ตัวตอปะตัก ตัวถอฐาน ตัวทอ มนโท ตัวทอพุทธเท่า ครูไก่ขอพูดเต็มๆเนาะอ่ะ ตัวตอเต่า ถอถุง ทอทหาร ทอธง สอศาลา สอฤาษี สุดท้าย สอเสือ โอ้โห สิบห้าตัวพยัญชนะ ที่ไม่ตรงตามมาตรานะคะ แล้วก็สามารถออกเสียงเหมือน เหมือนอะไรล่ะ เหมือนดอเป็นตัวสะกดทั้งสิ้น เอาละ อย่าท้อ ไม่ยากนะคะ ไม่ยาก เราลองมาดูคำในมาตราตัวสะกดแม่กดที่ตรงตามมาตราบ้างนะคะ มาลองฝึกอ่านกันเนาะ อย่างที่คุณครูไก่ก็ชมไปแล้วว่าลูกๆปหนึ่งทุกคนเลยนะคะ ส่วนมากอ่านหนังสือได้แล้ว อ่านได้คล่อง อ่านได้ อ่านได้ดีนะคะ ถึงแม้บางคนที่ยังอ่านตะกุกตะกักบ้าง แต่ก็ได้ฝึกฝนนะคะ คุณครูไก่ก็ชื่นชม รวมทั้งขอขอบคุณนะคะ ผู้ปกครองทุกๆท่านที่ดูแลนะคะ ลูกหลานเป็นอย่างดีนะคะ เอาละมาดูคำแรก คำว่าหยุด โปรด ขาด กำหนด ไข่เป็ด ตลาด ไม้กวาด ปอด เลือด ฉุด ข้อคิด พูดปด คำที่คุณครูไก่เอามาให้ดูเป็นตัวอย่างทั้งหมดนี้เป็นคำในมาตราตัวสะกดแม่กดที่ตรงตามมาตรานะคะ ดูจาก พยัญชนะตัวสีแดงนะคะ อันนี้คือดอเป็นตัวสะกดทั้งสิ้น เอาละ ลองมาดูซิที่คุณครูไก่บอกว่ามีอีกสิบห้าตัวพยัญชนะนะคะ มีอีกสิบห้าตัวพยัญชนะที่เมื่อเป็นตัวสะกดแล้วออกเสียงเหมือนดอเป็นตัวสะกด เอ่อ คุณครูไก่เอามาเป็นตัวอย่างนะคะ ไม่ได้ครบทุกตัวพยัญชนะ แต่เด็กๆสามารถเปิดอ่านในหนังสือนะคะ แบบเรียนภาษาไทยก็มีนะคะ เอาละมาดูซิคำแรก โอ้โห อันนี้ตอนนี้เป็นอุปกรณ์ที่มีติดบ้านเลย ช่วงภาวะโควิด อ่า คำว่าปรอท ปรอท เอาไว้ทำไมลูก เอาไว้วัดอุณหภูมินะคะ วัดไข้เราว่า เอ๊ะ ไข้เราสูงไหม เกินมาตรฐานหรือเปล่านะคะ อ่ะ นี่คำอ่าน อันนี้คำเขียน ทอเป็นตัวสะกดนะคะ คำอ่านปะรอด ปะรอด เห็นไหมคะ ทอออกเสียงเหมือนดอเป็นตัวสะกด คำต่อไป คำว่า อากาศ อากาศ อันนี้คำเขียนนะลูก คำอ่าน อา มีสองพยางค์ อา ขีด กาด เห็นไหมคะ ดอ นะคะ สอสลาออกเสียงเหมือนดอเป็นตัวสะกดนะคะ คำต่อไป คำว่า กระดาษ กระดาษ สอฤาษีเป็นตัวสะกดนะคะ อันนี้คือคำเขียน พอเป็นเสียงอ่าน คำอ่านนะคะ อ่านว่ากระดาษ ดออา ดอดาษ นะคะ เวลาเราเขียนคำอ่านเนาะ เราเรียนกันมาสัก สองสาม คลิปแล้ว การเขียนคำอ่านนะคะ อ่ะ ต่อไป ขี้เกียจ ลูกครูไก่ทุกคนไม่มีใครขี้เกียจเลยนะคะ ขี้เกียจ แยกเป็นสองพยางค์ ขี้หนึ่งพยางค์ เกียจหนึ่งพยางค์ เห็นไหม ออกเสียงเดียวกันนะคะ ต่อไป คำว่า ดีเลิศ ดีเลิศ แยกเป็นสองพยางค์ ดีหนึ่งพยางค์ ขีด เลิศอีกหนึ่งพยางค์นะคะ ออกเสียงเดียวกันนะคะ คำต่อไป คำว่า อนุญาต อนุญาต สามพยางค์ อนุญาต เวลาเขียนคำอ่านก็จะเขียน อะ ขีด นุ ขีด ญาต ออกเสียงเดียวกันนะคะ คำต่อไป คำว่าอาวุธ อาวุธสองพยางค์ อาหนึ่งพยางค์ขีดวุธอีกหนึ่งพยางค์ทอทงเห็นไหมคะเป็นในสิบห้าตัวพยัญชนะที่คุณครูไก่เอ่อพูดไปแล้วข้างต้นเนาะอ่ะต่อไปคำว่า มงกุฎ มงกุฎ คืออะไรพวกลิเกเห็นไหมชอบใส่มงกุฎนะคะนางเอกลิเกหรือว่าได้รับตำแหน่งประกวดนางงามก็มีมงกุฎอยู่ที่หัวนะคะ ตัวสะกดก็คือตัวดอชดาหยักเดียวนะคะหนึ่งหยัก เนี่ยอันนี้คำอ่านมงกุฎ สองพยางค์มีขีดนะคะ อ่ะคำต่อไป คำว่าบวช บวชเช่นบวชพระบวชเณรนะคะ อันนี้คือคำอ่านนะคะบวชตรงตัวนะคะตรงตัวเนาะคำสุดท้ายคำว่าอูฐลูกๆรู้จักไหมคะอูฐที่มันอยู่กลางทะเลทรายที่ตัวมันใหญ่ๆมันทนต่อความร้อนทนต่อแดดนะคะทนต่อภูมิเอ่ออากาศภูมิประเทศนะคะที่ร้อนๆนะคะเออนะคะอูฐออูดออูฐนะคะอันนี้ที่คุณครูไก่ยกตัวอย่างไปก็ไม่ครบทั้งสิบห้าตัวพยัญชนะนะคะที่ไม่ตรงตามมาตราแต่อย่างที่ครูไก่บอกเด็กๆสามารถไปเปิดในหนังสือบทเรียนดูได้นะคะมันมีแล้วเดี๋ยวพอลูกๆต่อไปเออขึ้นชั้นเรียนปสองปสามปสี่ปห้าปหกโตขึ้นไปเรื่อยๆเด็กๆจะเห็นคำมากขึ้นกว่าเดิมนะคะเอาละค่ะไม่ยากเนาะค่อยๆจำไปถึงแม้จะมีเอ่อตัวสะกดนะคะมากเลยมากกว่าในทุกแม่ทุกมาตรานะคะอันนี้แต่ลูกๆก็สามารถค่อยๆดูค่อยๆฝึกค่อยๆอ่านนะคะ คุณครูก็ย้ำอีกรอบเนาะฝึกซ้ำย้ำทวนสี่ตัวนี้คือหัวใจหลักฝึกซ้ำย้ำทวนแล้วลูกๆทุกคนจะเก่งขึ้นแน่นอนคุณครูไก่การันตีนะคะเก่งแน่นอนนะคะเอาละวันนี้มีมีแบบฝึกการอ่าน นะคะลูกๆไปอ่านมานะคะแล้วก็ถ่ายวิดีโอมาให้คุณครูทุกๆคนเลยในสายชั้นป หนึ่งนะคะได้ชมวิดีโอการอ่านของลูกนะคะเด็กๆจะเห็นว่าคุณครูทุกท่านเนี่ยก็จะชมลูกๆไปนะคะเอ๊ะหนูอ่านได้เก่งนะหนูอ่านได้คล่องนะหนูอ่านได้ค่อนข้างดีแล้วนะอ๋อหนูอ่านได้บ้างแล้วนะลูกอ่ะถ้าแต่ถ้าหนูยังอ่านไม่ได้อ่ะคุณครูเป็นกำลังใจคุณครูค่อยๆฝึกนะคะบ้านกับโรงเรียนต้องช่วยกันนะคะ บ้านกับโรงเรียนต้องช่วยกันคุณครูไก่เนี่ยในฐานะตัวแทนเนาะที่ครูทำคลิปภาษาไทยให้นะคะก็ต้องขอชื่นชมขอขอบคุณนะคะท่านผู้ปกครองทุกทุกท่านทุกห้องทุกคนนะคะที่ช่วยดูแลลูกๆเป็นอย่างดีฝึกฝนการอ่านนะคะในปีนี้ปีการศึกษาเนี้ยคุณครูก็ยกเครดิตนี้ให้กับท่านผู้ปกครองทุกท่าน ขอขอบพระคุณจริงๆนะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยวเด็กๆนะคะจบคลิปแล้วไปฝึกอ่านแล้วส่งวิดีโอมารัวๆเลยนะอยากดูของทุกคนเลยนะคะบ๊ายบาย